มาเด้อ มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งฝรั่งกินซอยจุ๊
ร้านไหน ร้านไหน
บอกแล้วแม่นบ่ อย่าเลือกคนหล่อ ความเสี่ยงมันหลาย คนหล่อไม่เสี่ยงแล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับความเสี่ยงมันอยู่ที่วัวดิบหมูดิบ กราบสวัสดีแมวบองปะโอนกรุ๊ปกรุ๊ปคะเนียทุกทุกท่าน สาระแนนิวส์นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับไปสาระแนเรื่องเนื้อดิบหมูดิบนะครับ ดูสิครับว่าความน่าจะเป็นมากน้อยแค่ไหนเกี่ยวกับการเสียชีวิตครั้งนี้ท่านผู้ชม ก่อนอื่นครับต้องขอกราบประทานอภัยหลายๆท่านนะครับเนาะที่เข้ามาชมนะครับเนาะ อาจจะแต่งตัวไม่สุภาพท่านผู้ชม เนื่องจากอากาศร้อนมากๆท่านผู้ชม ผมว่าจะมัน 80 องศาท่านผู้ชม ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ฮ้อนฮ้อน บ้านเจ้าฮ้อนบ่ บ้านคุณร้อนหรือไม่ คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับเนาะ จากกรณีนะครับมีผู้เสียชีวิตนะครับที่อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหารท่านผู้ชม กินงัวดิบท่านผู้ชมเอ๋ย ปัตตานีท่านผู้ชม มันลามไปถึงหมูท่านผู้ชม เขาบอกว่าเป็นไข้เชื้อหมูดิบท่านผู้ชม โอ้โห เสียชีวิตสองรายนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นงัวดิบหมูดิบท่านผู้ชม พอข่าวนี้เผยแพร่ออกอากาศไปนะครับ มีคนเสพข่าวเข้าไปท่านผู้ชม ผลกระทบมันตามมาท่านผู้ชม ตามมาเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านก๋วยตอกร้านก๋วยเตี๋ยวท่านผู้ชม อาหารตามซอกตามสั่งกระทบหมดท่านผู้ชมเอ๋ย ทั้งพิษเศรษฐกิจในไทยนะครับ แล้วก็พิษเชื้อแอนแทรกซ์จากวัวจากหมูท่านผู้ชม โอ้โห มุ่นอุ้ยปุ้ยเลยนะครับ ตอนนี้ไหนจะเชื้อโรคโควิดนะครับ เขาบอกว่าโควิดนะมันเกิดมาอีกแล้วท่านผู้ชม ให้ระมัดระวังกันเด้อ โอ้ยเนาะ ประเทศไทยเฮาเนาะท่านผู้ชม ปัญหาเหล่านี้นะครับเป็นปัญหาใหญ่นะครับท่านผู้ชม เนื้อดิบมันก็หวานเนาะ หมูดิบมันก็หวานท่านผู้ชม หวานไม่แพ้เนื้อวัวท่านผู้ชม ร้านก๋วยเตี๋ยวบางร้านนะครับ จุ่มเนื้อจุ่มหมูลงไปไม่ถึง 5 วินาทีท่านผู้ชม จุ่มเยาะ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  ยกใส่ถ้วย คนเครื่องคนซอสตรงเลงตรงเลง ไปเสิร์ฟเรียบร้อยนะครับเนาะ บางที่นะครับหม้อก๋วยเตี๋ยวก็ร้อนไม่ทันท่านผู้ชม กลัวลูกค้ารอนาน เกรงว่าลูกค้าจะหนีซะก่อน ก็เอาแบบเร่งด่วนท่านผู้ชม อันนี้ก็เตรียมเจ๊งได้เลยนะครับเด้อ เพราะว่าประชาชนนะครับเขาเสพข่าวนี้กันอย่างหนักเลยท่านผู้ชม บางคนถึงขั้นประกาศนะครับ บอกว่าไม่กินเนื้อนะครับตลอดชีวิตเลย หมูก็ไม่กิน ถึงแม้มันจะสุกก็ไม่กิน จะดิบก็ไม่กิน หันไปกินไก่กินปลาแทนท่านผู้ชม โรงฆ่าสัตว์ก็ลดบาปลงไปอย่างเห็นได้ชัดท่านผู้ชม อาชีพพ่อค้าหมูพ่อค้าวัวท่านผู้ชม ก็เกาหัวกันแงกๆท่านผู้ชม แผงหมูแผงเนื้อนะมา โอ้ย ซึ่งปกติก็ขายไม่ดีอยู่แล้วท่านผู้ชม ปัญหาเศรษฐกิจก็มาเจอแบบนี้ท่านผู้ชม โห ไปกันใหญ่ท่านผู้ชมเอ้ย ราคาผักก็สูงขึ้นตอนนี้ท่านผู้ชม มันจะสูงเท่าเนื้อเราได้ราคาผักท่านผู้ชม หลายๆผักท่านผู้ชม ร้านลาบยโส อุบล ร้อยเอ็ด อุดร เป็นยังไง เงียบ เงียบปะจ้า เงียบ บางคนบอกว่าดิบไม่พอท่านผู้ชม ใส่ขี้ด้วย <laughs> ว่าซั่นท่านผู้ชม นี่ก็คือขี้เพี้ยนะครับเด้อ ลาบก้อยซอยจุ๊เป็นยังไง เมนูนี้มียอดสั่งลดน้อยลงหรือไม่ มีแน่นอนท่านผู้ชม แต่ก็ต้องสู้นะครับ เพราะว่าบางคนเขาก็กิน บางคนก็ไม่กินท่านผู้ชม อินฟูดังสายเปิบพิสดารเป็นยังไง กินคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า FC เป็นกองเชียร์ให้ทุกคลิปท่านผู้ชม จะสังเกตได้นะครับว่าวันไหนนะครับ ถ้ากินดิบนะครับ ยอดวิวจะสูงพุ่งพรวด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 ไปเลยท่านผู้ชม แต่พอหันมากินสุกๆ แบบสุกอีหลีบ้าง ยอดดูก็นะครับน้อยลงนะครับคนดูก็เลื่อนผ่านนี้หมดท่านผู้ชมบางคนห่วงยอดวิวนะครับแต่ไม่ห่วงสุขภาพตัวเองกินจนตายก็มีท่านผู้ชมเอ้ยเสดอยังจะแน่ยับจะนับเลยท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับบรรดาบ่าวๆ Channel สายซอยจุเป็นยังไง no สน no care ครับเพราะว่าเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะครับเนาะก็ว่ากันไปว่ากันไปนะครับเขาบอกว่านะครับเขาก็เสพข่าวเหมือนกันกับทุกคนนั่นแหละนะครับเนาะแต่เขาก็คงคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวเพราะว่าไปซื้อร้านประจำเนี่ยมันชัวร์นะครับเพราะรู้แหล่งที่มาที่ไปของเนื้อดิบท่านผู้ชมอีกอย่างก็คือนะครับกินกันตั้งหลายคนนะครับทำไมตายกันแค่ 2-3 คนคนอื่นทำไมไม่ตายนะครับถ้าคิดได้แบบนี้ก็เชิญนะครับเชิญเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับไม่มีใครว่าหรอกจัดไปเลยสายจวดสายกินแซ่บกินนัวนะครับจัดไปเลยอย่าให้เสียนะครับเนาะผมจะบอกอะไรให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะชีวิตผมนะครับอยู่ในครัวยุโรปมานานท่านผู้ชมหลายคนนะครับถ้าเข้าไปกินอาหารร้านอาหารในสไตล์ยุโรปก็จะเคยเห็นนะครับเนื้อท่านผู้ชมเขาก็จะมีนะครับ medium medium rare well done นะครับ แล้วก็ raw นะครับคืออะไรนะครับ medium ก็คือสุกๆดิบๆนะครับ medium rare นะครับถ้าแห่บ่แม่นแห่แล่ออกมาท่านผู้ชมก็จะมีเลือดไหลออกซิบซิบซิบเนื้อเป็นสีชมพูท่านผู้ชมส่วน well done นะครับท่านผู้ชมนั่นก็สุกจริงๆนั่นแหละท่านผู้ชมก็คือสุกนะครับสุกอีหลีอ๋อหรอท่านผู้ชมส่วน raw นะครับนั่นก็คือดิบเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่านะครับ หลายๆคนนะครับถ้าเคยเป็นลูกจ้างเคยเป็นเชฟนะครับ อย่าลืมนะครับว่าถ้าลูกค้าสั่ง medium rare นะครับคุณเข้าใจไหม medium rare นะครับมันต้องมีเลือดนะครับถ้าคุณย่างของเขาสุกเกินไปลูกค้านอกจากเขาจะไม่จ่ายตังค์แล้วนะครับเขาก็ยังด่าคุณด้วยนะครับคือนะครับเขาสั่งมาตรฐานอย่างนั้นคุณก็ต้องทำแบบนั้นแต่นะครับทางยุโรปนะครับร้านอาหารระดับยุโรปท่านผู้ชมนะครับเนาะเขาสั่งเนื้อเขาไม่ได้มาสั่งมาจากไอ้จังหวัดมุกดาหารดอกไม่ได้มาสั่งจากแพร่ท่านผู้ชมเขาสั่งเนื้อนำเข้านะครับจากออสเตรเลียท่านผู้ชมนะครับร้านผมก็เหมือนกันท่านผู้ชมนะครับร้านผมนะครับเนื้อไทยก็มีนะครับเนื้อต่างประเทศก็มีแต่เนื้อต่างประเทศมันจะค่อนข้างสูงท่านผู้ชมแต่ว่ากินแล้ว ละลายในปากมันนุ่มนะครับท่านผู้ชมโปแมนไปเอาบักนัดนะครับไปยองยองใส่ยังเซฟกระทะห้างอันนั้นนะครับไม่ใช่นะครับ <laughs> มันคนละอย่างกันนะครับท่านผู้ชมเนื้อที่มีคุณภาพนะครับนุ่มมันต้องนุ่มแบบคุณภาพโดยเฉพาะเนื้อต่างประเทศท่านผู้ชมวัวบางตัวนะครับเขาไม่ให้กินหญ้านะครับท่านผู้ชมให้ดื่มไวน์ท่านผู้ชมแทนหญ้าท่านผู้ชมแล้วก็วัวบางตัวนะครับท่านผู้ชมนะครับเขาก็กินหญ้าที่มันแบบเขาเรียกว่าหญ้ามีคุณภาพไม่ใช่หญ้าสเปะสปะเหมือนบ้านเราก็คือแบบจูงไปกินตรงไหนก็ได้นะครับเนาะแล้วก็นะครับเนื้อของเขามีคุณภาพแล้วก็นะครับต่างประเทศเขาก็ต้องคัดกรองก่อนนะครับว่านะครับของที่จะนำเข้าจากไทยเนี่ยต้องเช็คต้องอะไรก่อนว่ามีเชื้อโรคหรือเปล่าเพราะว่าคนต่างประเทศนะครับเขากินเนื้อกันเขาไม่กินสุกท่านผู้ชมไม่เคยเห็นใครเลยนะครับ ว่าสั่งเนื้อแล้วกินสุกมากนะครับ มีน้อยมากส่วนมากจะเป็นผู้หญิงนะครับ ที่จะออเดอร์เนื้อแบบสุกจริง ๆ นะครับ บางคนเป็นผู้หญิงก็เอาแบบปาดออกมาเนี่ยเลยเลือดไหลซิบซิบซิบท่านผู้ชม มันหวานนะครับ แล้วก็ใส่ในซอสท่านผู้ชมเขาเรียกว่าซอสกระดูกรู้จักไหมนะครับ gravy sauce ท่านผู้ชม gravy sauce นี่ก็คือซอสที่แบบ ทำมาจากกระดูกท่านผู้ชมต้ม นะครับ มาเรียนกับผมได้นะครับ ผมคิดไม่แพงนะครับ เพราะว่าร้านผมครับเปิดสอนทำอาหารนะครับเนาะถ้าสนใจนะครับ อยู่ในโปรไฟล์มีเบอร์โทรศัพท์นะครับอันนี้ก็โปรโมตตัวเองไปเลยนะครับเนาะก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นข่าวที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะครับ อุ้ยลืมบอกนะครับ วันนี้นะครับ ลูกค้านะครับเขาจองมาท่านผู้ชมนะครับ ไม่มาเฉยท่านผู้ชมเขาบอกว่าเขาจะกินเนื้อท่านผู้ชม ผมบอกตรงนะครับว่านะครับ ผมนะครับ ไม่กินเนื้อเลยท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้บอกเลยนะครับว่าประกาศเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะกินอีกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าในใจแล้วว่าน่าจะไม่กินเพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่าเนื้อมันมาจากไหนท่านผู้ชมนะครับเราก็ไม่รู้เขา อาจจะบอกว่าหลอกเราเนี่ยเอาตรงเนี้ยเนี่ยตรงฟาร์มนี่แหละ ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ อาจจะมาจากที่อื่นนะครับเนาะเพราะว่านะครับเห็นไหมนะครับที่มีข่าวนะครับท่านผู้ชมนะครับวัวตายนะครับทางปศุสัตว์ก็ให้ฝังดินท่านผู้ชมดันเอาไปแล่เอาไปแจกเป็นกองเป็นพูดกันนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นยังไงตอนนี้นะครับ พอเกิดปัญหาขึ้นมานะครับร้านเนื้อร้านอะไรโอ้โหแถวจังหวัดมุกดาหารน่าจะไม่มีแล้วท่านผู้ชมน่าจะเขาไม่ให้ขายแล้วท่านผู้ชม มันน่าจะเป็นแบบจังหวัดที่มีความเสี่ยงสูงนะครับเนาะจนกว่าทางการเขาจะประกาศว่าโอเค คุณพร้อมขายคุณพร้อมกินได้แหละ คุณถึงจะกินได้ท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนี้นะครับใครไปเที่ยวจังหวัดมุกดาหารก็ อาจจะผิดหวังนะครับ อาจจะไม่ได้กินก้อยนะครับ กินก็ต้องเสี่ยงกินลี่กินเด้นะครับนะถ้าใครช่วงนี้นะครับเขาประกาศว่าไม่ให้ขายเนี่ย ถ้าคุณขายมันยิ่งกว่านะครับ ขายของผิดกฎหมาย ยิ่งกว่าขายยาม้าอีกท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นข่าวที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรเหมือนเดิมครับคอมเมนต์ไว้นะครับใต้คลิปนะครับเนาะหากเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับแชร์ ต่อๆกันไปอุ้ยไปก่อนฝนตกท่านผู้ชมสวัสดีครับ